เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง List of Gear นะฮะ ในแมปที่มีชื่อว่าประสบการณ์สวนสัตว์นั่นเองนะฮะ โดยในแมปนี้เนี่ยก็จะให้เราเป็นเอ่อพนักงานดูแลสวนสัตว์ตอนตีสามนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในแมปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
Welcome to your first night of the Wild Zoo.
อ่าเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่คืนแรก ของ
I need you to ensure the animals are safe at night.
เอ่อ น่าจะสวนสัตว์ ฉันต้องการให้คุณแน่ใจว่าสัตว์ในตอนกลางคืนเนี่ยจะ ปลอดภัย
You have four nights to prove your worth,
อ่าเขาบอกว่า คุณมีสี่คืนพิสูจน์คุณค่าของคุณ
or you're fired.
หรือคุณจะถูกไล่ออก เอาเฮ้ย
Today, I need you to feed the animals.
อ่าถ้าเราทำงานไม่ดีเนี่ย เขา จะจะไล่เราออกนะทุกคน
Be careful of the tiger.
อ๋อ เราต้องให้อาหารเสือเหรอ
You can walk inside using these doors.
อ๋อ อันนี้นี่ อัน นี้น่าจะเป็นห้องพนักงาน
Good luck.
โอเค อ่า ภารกิจแรกเขาบอกว่า ให้เราไปคว้าอาหารสัตว์จาก gift shop อ่า คือตรงไหน อ่า มันจะมีขึ้นรูปตกใจอยู่นะ เขาให้เราเดิน เดินเข้าไปในนั้นหรือเปล่า อันนี้อะไร อันนี้คอนไว้ มันบอกเป็นคอนไว้ตีผู้เล่นอื่น อ๋อ นี่ไง อ่า เราก็หยิบ หยิบมาเลย ปึ๊บ นี่ เราก็หยิบเข้ามา ปึ๊บ
Feed the animals now.
โอเค
Don't let them eat you.
บอสบอกว่าให้เราให้อาหารสัตว์ ตอนนี้อย่าปล่อยให้พวกมันกินคุณ <laughs> เราจะ เราไปให้อาหารสัตว์นี่เรา เราจะโดนกินไหมเนี่ย เราต้องไปให้ที่ไหนอะ เราต้องไปให้นี่เหรอ เออ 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 อันนี้อะไรอะ งู อ๋อ นี่เป็นงู <laughs> ทุกคน มันจะฉกเราไหมเนี่ย โอเค เราก็วางอาหารสัตว์ให้มันไปเลยนะ ปั๊บ เออ หมี ตกใจหมด โอเค อ้าว ทำไมเรา อะไร อันนี้อะไรไม่รู้ เราต้องไปให้กรงสัตว์ตรงนู้นต่อ ไป เราเดินไปถือไฟฉายไป เพื่อความปลอด โอเค เราเก็บไฟฉายก่อน โอเค เราก็มาให้อาหารหมีต่อ โอเค เหลืออีกภารกิจเดียวนะ เหลืออีกภารกิจเดียว อ๋อ เราก็มาให้อาหารกวาง โอเค พวกเขาไม่ได้กินเรา ฟิว
Don't think so fast, give them their favorite toys too.
ฟิวนี่น่าจะชื่อ เรา บอสบอกว่าอย่าคิดเร็วเกินไปให้ของเล่นพวกนี้ที่พวกเขาชื่นชอบ อ๋อ โอ เคบอส
All you have to do is use the special teleporter.
ฮะ ให้เราเอาของเล่นไป teleport ให้สัตว์เลี้ยงเหรอ เฮ้ย ทำไมมันไฮเทคจังวะ เรา เราต้องไปที่ไหน โอเค เราต้องกลับเข้ามาห้องทำงานของเรานะฮะ มีอะไรไหมเอ่ย ในนี้ไม่มี โอเค เราก็คว้าของเล่นมาเลย ปั๊บ โอเค มันขึ้นรูปเตือนตรงนี้ เคลื่อนย้ายของเล่น โอ้ เป็นสวนสัตว์ที่ไฮเทคมากอะ วาร์ปของเล่น เอาเป็ดไปให้อะไรเล่นอะ อ้าว หมีเล่นตุ๊กตาหมี แบบไหนวะ <laughs> เอาหมีไปให้ เล่นตุ๊กตาหมี
I'm proud. The animals love you.
โอ้ หัวหน้าภูมิใจในตัวเรา นี่สัตว์รักเราฮะทุกคน
I'll check in with you later. You got this.
เออ ฉันจะตรวจสอบ กับคุณในภายหลัง คุณได้รับสิ่งนี้เหรอ คืออะไรอะบอสจะให้อะไรผมอะเงินเดือนขึ้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรทุกคน ทุกคนได้ยินไหม มันเริ่มมี สิ่งแปลกปลอมแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ เสียงอะไรเอ่ย รูปเตือนขึ้นให้เรามาตรงนี้นะ มันบอกว่าภารกิจบอกว่าให้เราไปที่ตู้ขายตั๋วคือตรงนี้เหรอ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นฮะ ใคร ใครพังเอ่ย ใครมาพัง
Oh heck no, what did you do?
เอ่ย โอ้ไม่นะคุณ เอ่อ หัวหน้าบอกเราทำอะไร เฮ้ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณหัวหน้า ใช่ มันไม่ใช่ฉัน ฉันสาบานได้ เออ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Things don't move themselves.
บอสกล่าวหาเรานะทุกคน
Fix it, now.
บอสบอกสิ่งต่างๆไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ เอ่อ เขาบอกให้เราแก้ไขมันนะ <coughs> โอเค บอสบอกให้เรายกตู้ขายตั๋วขึ้นนะ โอเค เราก็ยกขึ้นไปเลย โอ้โห ตัวเราแม่งโคตรแบบกำลังมหาศาล ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาไม่ไว้ใจฉัน ใช่ฮะ ทำไมบอสไม่ไว้ใจผมอะ ผมดูแลสัตว์ให้ดีขนาดนี้แต่บอสไม่ไว้ใจผมได้ไง อ่า ภารกิจขึ้นมาใหม่นะฮะ เขาบอกว่าให้เราไป ปิดไฟให้กับสวนสัตว์นะฮะ เราจะได้กลับบ้านแล้วเหรอ <coughs> เขาจะให้เราไปปิดไฟสวนสัตว์ฮะ โอเค อะไรเนี่ย ขึ้นมาทำไมฮะ โอเค เราก็ปิดไฟไปเลย ตึบ อื้อหือ เพิ่มบรรยากาศความหลอนเข้าไปอีกฮะคุณผู้ชม เอ่อ ให้ฉันหยิบแว่นตาใน mission มา โอเค แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ อ่า ขึ้นมาแล้ว อยู่ตรงนี้ โอเคฮะ เราก็หยิบ
Before you leave, I need you to observe the animals.
โอเค ให้ผมมาก่อนอ่า แล้วก็ถือ เขาจะ จะไปข้างหน้าอีกกับบอส
Make sure they're all living and having fun.
จะให้ผมไปดูสัตว์ดีกับบอส โห เราสวม night vision แล้วฮะ โอ้โห เขาให้เรามาดูสวนสัตว์ ต้องมาดูสัตว์พวกนี้อีกนะว่าอยู่รอดปลอดภัย ถ้าเราทำเสร็จนี่มันจะ jump scare เราไหม อย่านะ อย่านะกูไฟฉายตีหัวนะ <laughs> มันโผล่มาในไฟฉายตีหัวนะ มีปืนอยู่ในกรงสัตว์ด้วยทุกคน พวกเขาทั้งหมดอยู่ดี พวกเขาทั้งหมดดี ฉันควรจะไปตรงนี้ ใช่ฮะ เราควรจะกลับบ้านได้แล้ว เราต้อง อ่า เขาบอกให้เราออกจากทางเข้าหลักนะ คือตรงไหนอะ ถอด ถอดไนท์วิชั่น เปิดไฟฉาย อืม เราจะได้มองเห็นภารกิจ อ๋อ นั่นไง นั่นไง อย่านะ อย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ ไฟฉายตีหัวจริงๆนะ โอ้โห มีคืนที่สองอีก เขาให้เราอยู่สี่คืน
Good work last night.
นี่คืนที่สอง
The last worker died due to the tiger.
ทำงานได้ดีเมื่อคืน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
Besides that, I'm really mad about the ticket booth.
เขาบอกนอกจากนั้นฉันโกรธตู้ขายตั๋วจริงๆ อ้าว แล้วไป โกรธตู้ขายตั๋วทำไม
Fix your act.
ตู้ขายตั๋วมันพูดไม่ได้ แก้ไขการกระทำของคุณ
Oh, by the way, I left some stuff for the animals.
โอ้เป็นเจ้า นายที่แบบเรื่องมากมาก สั่งอย่างเดียว แต่ไม่มาทำ
I need you to place them in the cages.
อ๋อ เขาบอกเขาทิ้งของ สัตว์เขาทิ้งของเล่นไว้ให้สัตว์เล่นด้วย
Take care.
ฉันต้องการให้ เขาให้เราเอาไปวางไว้ตรงกรงนะคุณผู้ชม อะไรเนี่ย คว้า อือหือ หยิบ โอเค นี่ ขออนุญาตผ่านครับลูกพี่ เราต้องไปวางให้กวาง มันคือ มันคืออะไรอะของเล่น ซื้อมาแต่ทำไมบอสไม่เอามาให้พวกมันล่ะครับ อ่า ไม่น่าแปลกใจสิ่งนี้จำเป็น <laughs> เขาจำเป็นต้องลดน้ำหนัก อืม คืออะไร อะไรคือลดน้ำหนัก ฉันควรทาสีผนัง ยังจะทาสีผนังอีกเหรอเพื่อน เจ้านายจะรักมัน เขาจะให้อภัยฉัน โอ้ <laughs> ตัวเราบอกว่าถ้าเราทาสีเนี่ย เจ้านายจะให้อภัยเราแล้วไม่โกรธเรานะฮะ มึงเอาอะไรคิดเนี่ยเพื่อน มึงยังมีอารมณ์ไปทาสีอีกเหรอ โอเค ทาก็ทา โอเค เราจะต้องไปทาสีผนังฮะ โอเค จุดสุดท้ายฮะ ข้างกำแพง ทำไมมันทาใกล้จังวะ <laughs> มันทาสีใกล้ๆโอ้โห หน้าลิง เต็มลูกตาเลยฮะ เสียงอะไรอะ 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 ใครเปิดกรง เฮ้ย เฮ้ย ใครเปิดกรงอะ นั่นอะไร ไหนเพื่อน โอ้คนดูตอนนี้แบบขนหัวผมลุกที่หายเลย ปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามเสียง ที่มาจาก อ๋อ อ๋อ ภารกิจเราให้เดินไปตรงโน้นฮะ อะไรอะ อะไรสืบสวนเลือด คือ นี่คือเลือดใคร ไหนอะ ไหนเลือด เห็นแต่แผ่นขาวๆ โอ้ย ไปหยิบไม้ถูพื้นมาอีกเหรอเพื่อน เราไม่เห็นเลือดเลยนะ ไหนว่าเลือด เราโดนหลอกหรือเปล่าวะ
You look tasty.
เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ย เอ็งคือตัวอะไร
I'm the haunting echo in your dreams.
มันคือตัวอะไรเอ่ย
I'm gonna eat all the animals here.
เฮ้ย เฮ้ย มันบอกมันจะกินสัตว์เรา
Then, everyone who walks in this zoo.
กูจะทำอะไร จากนั้นทุกคน เดินในสวนสัตว์นี้
Including you, the boss, and everyone.
คืออะไร มันพูด อะไร
My plan is just starting.
ฟังไม่รู้เรื่องทุกคน มันบอกแผนของมันกำลังจะเริ่มต้น แล้วเราต้องทำยังไง ฮัลโหล ไม่ได้โปรด ไม่ มันต้อง เราต้องโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่งฮะ ใช้โทรศัพท์เพื่อโทรหาตำรวจ เราต้องรีบไปโทรหาตำรวจฮะ มันมีคนบ้าจะมากินสัตว์ของเรา แต่งตัวแบบ เหมือนเวนอมอะ มันแต่งตัวเหมือนเวนอม
What's your emergency?
ฉุกเฉินคุณของคุณคือใคร ของคุณคืออะไร ตอนนี้เราก็โทรไปหา เก้าหนึ่งหนึ่งไว้นะ <coughs> เอ่อ ตัวเราบอกว่ามันมีมอนสเตอร์สีดำขนาดใหญ่ที่มีฟันเท่านั้นนะ เขาอยากกินสัตว์ที่นี่ อยากกินทุกตัวด้วย
You're funny, there's no such thing as monsters.
ตัวเรา บอก อ้าว มันบอกว่าเราตลกก็ไม่มีสิ่งที่เป็นสัตว์ประหลาด
Never call us again,
เราไม่ได้โกหกนะ
don't waste our time.
มันบอกอย่าโทรหาเราอีก อย่าทำให้เราเสียเวลา เฮ้ย คุณเก้าหนึ่งหนึ่ง คุณตำรวจ ผมไม่ได้โกหก ตำรวจไม่เชื่อเราฮะทุกคน เราต้องทำยังไงอะ บางทีพวกเขาอาจพูดถูก ฉันอาจจะเห็นภาพลวงตาเฮ้ย
Hey! I need you to check up on the animals.
เราไม่ ได้เห็นภาพลวงตา อ่าหัวหน้ามาบอกแล้วฉันต้องการให้คุณตรวจสอบเกี่ยวกับสัตว์ อือหือ กูต้องไป เราต้องไปตรวจสอบสัตว์ฮะ เฮ้ยเสือเป็นไรอะ เสือเราโดนกินเหรอ นายเป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบมันก่อนนะทุกคน มัน มันมากินสัตว์เราเหรอ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน เหลือหมีตัวสุดท้ายละ โอเค หนึ่งคนตายแต่พวกเรา เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงฟ้าผ่า ฟ้าผ่าหรือท่อระเบิด นั่นมันท่อ โอเค เราต้องไปหยิบ อ่า ภารกิจบอกว่าให้เราขวาประแจที่เก็บของฮะ อ๋อ นี่ไง ท่อ ท่อมันแตกเหรอ อ๋อ เหมือนจะเป็นน้ำรั่ว อ๋อ นี่ไง ท่อแตกทุกคน
Great work, bud. You can leave for today.
เพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถออกไปได้สำหรับวันนี้ เย้ ในที่สุดเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่เหลือเกิน แต่เราต้องไปปิดไฟสวนสัตว์ก่อนนะ โอเค โอเคฮะ เราก็จะ ได้ออกไปจากที่นี่แล้ว อย่านะ อย่ามาจัมป์สแกร์ตอนกำลังหันหลังเด้อ ไฟฉายตีหัวแตกนะ โอเค อ่า เราก็มาคืนที่สามกันแล้วนะคุณทุก คน
Hey, I'm surprised you're still living.
อะไร เฮ้ย ฉันแปลกใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย บอส ทำไมบอสพูดอย่าง นั้นล่ะ
Most people usually get eaten by the animals.
เหมือนคนส่วนใหญ่มักจะโดนสัตว์กิน เฮ้ย ไอสัตว์พวกนี้ สัตว์ หลุด อ๋อไม่ใช่
Anyways, keep up the great work tonight.
ยังไงก็แล้วแต่คืนนี้ก็ทำต่อไปเถอะ เหมือนสวนสัตว์นี่แบบ จะไม่ค่อยมีคนอยากมานะ อ่า คว้ากล่องเมล็ดพันธุ์ที่เจ้านายทิ้งไว้ อ่า ภารกิจบอกเราตรงนี้เหรอ โอเค <coughs> เราก็หยิบขึ้นมาเลย อ่า เราต้องไปวางเมล็ดพันธุ์เหรอ โอ้ย อันนี้ก็ขยันขึ้นมาเลย เอา เอานก เอ็งอย่ามาบังสิ มันไม่เสร็จสักที โอเค ตอนนี้เรา เฮ้ย เสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงเมื่อกี้ปะได้โปรดบอกฉันว่ามันคือสัตว์ ใช่ มันคือสัตว์เหรอ ทำไมตะโกนอย่างนั้น อะไรอะมีนกตายตรงนี้ทุกคน <coughs> มันมีนกตายตรงนี้ แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร นี่คือนกพิราบที่เราเพิ่งให้อาหาร อ้าว เออ เออ
Did you kill my bird?
เมล็ดข้าวติดคอมันหรือเปล่า บอสบอกว่าคุณฆ่านกของฉันเหรอ เปล่าบอส ผมไม่ได้ฆ่า ไม่ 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 ฉันสาบานฉันพิสูจน์ให้คุณดู อ่า เราต้องไปดูกล้องวงจรปิดฮะ เราต้องไปตรวจสอบกล้องก่อน มีอะไร ใครเป็นคนทำ
Birds are tasty.
อ่า ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้เหมือนเวนอมเนี่ย มันมากินนก เราหรือเปล่า
Hey you, guess what?
นายมาทำอะไรในสวนสัตว์ของฉัน
There's gold in the tiger exhibit, check it.
มีทองในการจัดแสดงเสือตรวจสอบ เอ่อเขามันบอกว่าให้เราไปตรวจสอบกรงเสือฮะ เสือเราก็นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันบอกว่ามีทอง
I'm gonna eat the animals.
โอ้ยกูตกตกใจหมดวาร์ปมานะ ดู หน้าตามัน
I'm pretty hungry.
<laughs> เวนอมชัดๆ
Better
ปาร์ตี้
start running.
battle start ดีกว่าเริ่มต้นวิ่ง อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ให้เราวิ่งหนีเหรอ สิบห้าวิ หลีกเลี่ยง monster เป็นเวลาสิบห้าวิ แล้วก็วิ่งหนีเหรอ นายอย่าตามมานะเพื่อน นายอย่าตามมา อะไรอะ เสร็จแล้วเหรอ ฮะ แค่เนี้ย เออตัวเราถามว่าเขาเป็นใคร เออเองไม่รู้แล้วข้าจะรู้ไหมล่ะเพื่อน ใช่ มันต้องได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะเพื่อน แต่บอสจะให้เรากลับหรือเปล่า เฮ้ย เรากลับได้แล้ว เฮ้ย คืนสุดท้ายแล้ว ต่อไปเราก็จะคืนสุดท้ายแล้วทุกคน อ้าวล็อก อ้าว ชิบหายละ ทำไงอ่ะ นี่มันแย่มาก ฉันจะโทรหาบอส ใช่ฮะ เราต้องโทรหาบอสฮะ ประตูมันล็อกครับบอส ผมกลับบ้านไม่ได้ฮะ เฮ้ย <coughs> เอา มันกินโทรศัพท์เราไปทุกคน แล้วเราจะทำยังไงอะ ล็อกประตู เราต้องล็อกประตูไว้ ไอ้ตัวเวนอมมันเข้ามา โอเค คืนที่สี่ คืนสุดท้ายแล้วฮะ
Today is the day everyone dies.
มันบอกว่าวันนี้คือวันที่ทุกคนต้องตายฮะ เฮ้ย ใช่เหรอ ผมออกไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ออกไม่ได้อะ ใครอยู่ที่นั่น
I'm the carnivore.
เอ้ย โอ้โห มันอยู่บนหัวเราทุกคน มันบอกว่าฉันเป็นสัตว์กินเนื้อ อ้าว ตัวเราวาร์ปออกมาอยู่ข้างนอก ยิงฉันต้องเตรียมตัว คือมันจะมานว่า เราต้องไปล็อกประตูสัตว์ก่อนฮะ เดี๋ยวมันเข้าไปกินสัตว์ของเรา เอาไปเลย ประตูสุดท้าย
You think that's gonna help? Pathetic.
มันบอกว่าคุณคิดว่านั่นจะช่วยได้เหรอ น่าสมเพชฮะ มัน มันสมเพชเรา นั่นแหละ ฉันกำลังยิงสิ่งนี้คืออะไรอ่ะ มันบอกว่าให้เราไปเปิดตู้เซฟนะทุกคน แล้วตู้เซฟอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ฮะ <coughs> เราต้องเข้าไปในห้องทำงานของเรา ปึ๊บ เราต้องเปิดตู้เซฟ เอ้า เราได้ปืนฮะ เราหยิบปืนมาเรียบร้อย อะไร จรวด อาร์ พี จี ไม่มีสิ้นสุด โอ้ จ่าย Robux อีกแล้ว
Time is running out.
อะไร มันบอกว่าอะไร เวลาคือวิ่งออก มันจะให้เราวิ่งหนีเหรอ
I'll be there in thirty seconds.
มันบอกว่าฉันจะไปถึงที่นั่นใน สามสิบ วินาทีฮะทุกคน คืออะไร มันให้เราทำอะไร
I'm ready for dinner.
ฉันพร้อมสำหรับอาหารมื้อค่ำ เอ่อ กินเราเหรอ มันจะกินเราหรือว่ามันจะกินสัตว์เลี้ยงทุกคน เอ่อ เราหยิบปืนมาแล้วอะ แล้วปืนเราอยู่ไหนอะ โทรขอความช่วยเหลือ เราต้องโทรขอความช่วยเหลือก่อนนะทุกคน มันบอกว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย เราต้องการความช่วยเหลือที่สวนสัตว์ป่า
You're not getting any help.
คุณไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆฮะ ไอตัวสัตว์ประหลาดมันบอกเราว่าเราจะไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ คุณกำลังจะตาย เฮ้ย นี่เรากำลังจะตายแล้ว เนี่ย
I'm at the front.
มันบอกมันอยู่ข้างหน้าฮะ อยู่ตรงประตูเหรอ มา เดี๋ยวกูจะเอาไฟฉายตีหัวมึงนี่แหละ อ้าว หาย เอ่อ ภารกิจบอกว่าให้เราไปตรวจสอบด้านหน้าฮะ นี่ไง
You better start running.
คุณควรเริ่มวิ่งฮะ มันบอกมันจะให้เราวิ่งหนีเหรอ เมื่อกี้เราได้ปืนมาแล้วปืนอยู่ไหนอะ มันบอกว่าให้เราพยายามพยายามต่อสู้ดิฮะ เราต้องต่อสู้ทุกคน อย่าไปกลัวมัน <coughs> อ่ะ เอาฮะ มันให้เราทำอะไร เออ เรามีอะไรอะไหนปืนเราอะ เออเราจะต่อสู้มันยังไงอะ เราต้องวิ่งก่อนเหรอ มา อ้าว เอาใหม่ เอาเราตายเหรอ อ้าว ทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ เล่นมาตั้งนาน แต่เรามาตาย เออ อ่า ผมว่าเมื่อกี้น่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นฉากจบแล้วนะ เอาละครับคุณผู้ชมก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม